คราวนี้ผมยังเกาะติดตรวจสอบเอามาเตือนภัยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เสียภาษีดูให้ดีๆนะครับแล้วก็ช่วยกันบอกต่อเลยนะครับแชร์ออกไปด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญคุณผู้ชมครับจากกรณีที่ปปช.ไปตรวจเพื่อยึดเงินในบัญชีของอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรสมุทรปราการเนี่ยร่วม 2,000 ล้านนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับไปเอาเงินมาเอาทองมาจากไหนเพราะอธิบายกับเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยต้องอธิบายได้สิครับเขาก็ส่งให้อัยการส่งให้ศาลเนี่ยเพื่อดำเนินการยึดแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบ ไล่ออกก็ดีหรืออะไรก็ต่างๆก็ดีแต่ที่เอามาบอกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเขาทำกันยังไง คือผมตามข่าวมาวันแรกผมก็อยากรู้ล่าสุดเนี่ยไปได้คำตอบแล้วนะครับ เขาทำกันแบบว่าลักษณะของการยักยอกใช้เกมแบบแชร์ลูกโซ่ในกระบวนการเสียภาษีนะครับ คิดดูสิครับว่าคนเสียภาษีเนี่ยมีกี่ แสนกี่ล้านคนทั้งประเทศเนี่ยนะครับแล้วค่อยๆสูบออกแล้วค่อยเอาเงินไปหมุนเนี่ยนะครับเอามาดูนะฮะ พฤติการของผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยเขาจะแก้ไขเช็คของผู้ประกอบการที่สรรพากรเนี่ยจ่ายเงินภาษีคืนให้ เอาไปเป็นชื่อของตนเองแล้วก็เอาเข้าบัญชีธนาคารของตนเองเลยนะครับ ทำดื้อๆแบบนี้เลย จากนั้นเมื่อสรรพากรตีเช็คฉบับใหม่ๆออกมาให้กับผู้ประกอบการคนอื่นๆก็จะไปแก้ไขเช็คทยอยเอาเงินเนี่ยมาคืนให้กับผู้ประกอบการที่ตัวเองเนี่ยยักยอกเงินไปก่อนหน้านี้ คล้ายกับเป็นกระบวนการแชร์ลูกโซ่ เป็นแชร์ลูกโซ่เลยนะนำเงินของผู้ประกอบการรายใหม่มาจ่ายคืนให้กับผู้ประกอบการรายเดิมวนไปเรื่อยๆซึ่งการทยอยคืนเงินอาจจะช้าไประดับ6เดือนครับ6เดือนแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการที่ถูกยักยอกเนี่ยไปโวยแต่ให้เข้าใจได้ว่าไอ้เงินที่ได้คืนเนี่ยมันช้า มันติดระบบราชการอะไรแบบเนี้ยก็อ้างๆแถๆไถๆไปแบบนี้แล้วก็ทำให้มีเงินเนี่ยเข้าบัญชีตัวเอง เป็นกอบเป็นกำอ่ะ 2,000 กว่าล้าน สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้มันจะมี2ส่วนนะฮะคือส่วนแรกในสรรพากรอำเภอบางเสาธงที่เป็นคนแก้ไขเช็คเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองที่ธนาคารกรุงไทยสาขาในพื้นที่ส่วนที่2เมื่อเงินเข้าบัญชีแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องอีก3รายก็จะแยกกันไปทำเรื่องถอนเงินออกจากบัญชีเอาเงินออกถ่ายออกไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็มีไม่เยอะหรอกมีประมาณ10กว่าบัญชีนะเขาตามตรวจสอบได้หมดเส้นทางการเงิน เห็นไหมฮะนี่คือเกิดเรื่องขึ้น ในสรรพากรจะได้ซ้ำไปคุณผู้ชมเห็นข่าวแบบนี้นะช่วยบอกต่อเตือนภัยกันออกไปนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกัดกินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับอย่างหนักหนาสาหัสเลยครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคา590 บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ 390 บาท ด้านในมี 10 ซอง เดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับ หรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลย บอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับ โดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับ ทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่น ก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ กล่องละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับ จัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับ หลายเดือนมาแล้ว 590 ขายแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับ 1 ชุดมี 10 ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ ผมกินกาแฟมาตลอด แล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ 6 7 8 เดือน ประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้ หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็พยายามหาตัวช่วย ก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ บอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆ จังๆ ไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาว ไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ 30 กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย 40 นะครับ เอาแบบไหนเหมาะดี เขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะ คิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อย แล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วย ไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้า 2ไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมัน แล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหาก แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีม ชอบทานผสมรสผลไม้ คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติม เพราะอะไรครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผม และผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับ ที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้ และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะ เป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมอง ใช้พละกำลังภายในสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับ ครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละเริ่มเติมวิตามินเข้าไป ทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอย.ตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ590แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390 1กล่องมี10ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal Yukhon EasyYukhon หรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกิน 5 6 7 เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390 บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ